สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะลอง สั่งนะคะ เป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ แบบเจนะคะ ก็ชุดหนึ่งเขาขาย 17 บาทนะคะ เขาจะมีมาแบบนี้เนาะ แต่พี่อ้อยจะมาปรุงใหม่นะคะ โดยใช้เครื่องปรุงของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็ มีเส้น2ถุง พี่อ้อยจะใช้หมูยอเจด้วยนะคะ ต้มไปในน้ำซุปเลยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอต้มน้ำซุปก่อน เขาบอกว่าเส้นแค่ชงน้ำนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยใช้ต้มเลยเนาะ เพราะว่าคิดว่าแค่ชงน้ำ ไม่นิ่มนะคะ เพราะว่าเส้นเขามาแบบ แห้งๆ ก็ใส่ลงไปต้มพร้อมกับเครื่องที่พี่อ้อยบอกเนาะ ของเขาให้ซุป ผงมาแบบ ต่อ1ซองนะคะ คือเยอะมาก แต่นี้พี่อ้อยทำ2ซองครั้งเดียวเนาะ พี่อ้อยก็เลยลดปริมาณซุปผงนะคะ อันนี้ของเรานะคะ ของเราเองเนาะ <laughs> จะคิดว่า เอ๊ะ ทำไม โอ้โห เขามีให้มาด้วยดีจัง ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่อ้อยตักน้ำซุปก่อน แล้วของพี่อ้อยก็ ส่วนตัวก็มีตัวหอม เจียวนะคะ พี่อ้อยจะใส่ไข่ด้วย เพิ่มความ อลังการน่าทาน นะคะ แต่ว่ารสชาตินะคะ เห็นบางคนเขารีวิวนะคะ บางคนก็บอกอร่อย บางคนก็บอกว่างั้นๆนะคะ รสชาติจืด ก็เป็นปกติธรรมดานะคะ ของอาหารเจเนาะ เสร็จแล้ว ก๋วยจั๊บญวนสำเร็จรูปนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนถ้ายังไม่เคยทานนะคะพี่อ้อย ไม่แนะนำดีกว่า เพราะว่าของพี่อ้อยต้องเอามาปรุงนะคะ ปรุงหลายอย่างเลย ตัวนี้ตัวพริกที่เขาให้มานะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ น้องสีมีคลิปใหม่แล้วนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ